สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ผมจะพาไปข้ามเรือไปเกาะเกร็ดนะครับ ตรงนี้อยู่ที่วัดสนามเหนือนะครับ ก็เป็นวัดมอญนะครับ ผมเห็นตรงนี้มีหงส์นะครับ น่าจะเป็นหงส์นะ ก็เป็นลักษณะของทางวัดมอญนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด ถ้าผมผิดพลาดยังไงก็ช่วยแก้ไขด้วย ก็เป็นแค่คนเดินทางนะครับ นี่ครับ มีป้ายว่าผมชื่อสโนไวท์เป็นตัวแทนของหมาวัด ขออาหารเลี้ยงเพื่อนในวัดหน่อยครับอ๋อน่าจะเป็นตัวนู้นนะครับ มีพัดลมด้วยฮะโอ้มีสำล้อครับ ตรงนี้ทางไปเกาะเกร็ดนะครับ ถ้าเรือข้ามฟากนะครับ ถ้าเรือข้ามฟาก2 บาทนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่ามีเรือท่องเที่ยวรอบเกาะเกร็ดเสาร์อาทิตย์รอบแรกเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาออกทุก1 ชั่วโมงวันธรรมดามี1 รอบออกบ่ายโมง เดินทาง 1.30 ชั่วโมงผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 30 บาทสำรองท่าเรือที่ท่าเรือวัดปรมัยยิกาวาสนะครับน่าจะเป็นฝั่งนู้นนะมีขายของกันนี่ก็ร้านขายหมวกครับ โอ้หมวกใหญ่ๆเพียบเลยแล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปปากซอย ขายน้ำขายอะไรกันครับ นี่ครับ ข้ามเรือไปเกาะเกร็ด โอ้โหผักตบชวานี่มันเขียวนี่มีที่เก็บตังค์ของเก็บฝั่งนู้นมั้งครับ
นี่ไปกับน้อยเหรอ
ก็มานั่งท้ายเรือครับตอนนี้เรือก็กำลังเคลื่อนออกแล้ว ครับ ค่าข้ามคนละ2 บาทนะครับโอ้นี่มีเรืออะไรมาเนี่ย อ๋อเรือใช้แก๊สนะครับอันนี้ใช้แก๊ส LPG นะ ไม่รู้เป็นเรือวินหรือเปล่า นี่ก็บ้านใครไม่ทราบนะครับ โอ้ริมน้ำนะ โอ้ข้างหลังนี่มีบ้านเก่านะครับอันนี้ จมอยู่ในกอง ต้นไม้เลยเห็นไหมครับอันนี้ลักษณะ ทรงแบบนี้น่าจะเป็น พวกประมาณ2510อะไรพวกนั้นนะ อ๋อนี่เป็นเรือวินหรือเปล่าครับเป็นอีกทาง นี่ครับตรงนี้แหละครับที่ว่าเขาเป็น ขุดไว้นะครับพอขุดไว้แล้วเนี่ย น้ำมันก็เซาะนะครับกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนตรงนู้นก็เป็นคุ้งน้ำหายไปนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็เจดีย์เกาะเกร็ดนะครับแล้วก็ท่าน้ำของวัดฝั่งนี้นะครับนะก็เป็นบรรยากาศ ของ การข้ามเรือนะครับ วันนี้มาแต่เช้าครับจะได้ไม่ร้อนครับผม นี่เรือก็ใกล้เข้าเทียบท่าแล้วครับ ต้องไปจ่ายบนศาลามั้งครับ2 บาท ก็ค่อยๆขึ้นนะครับ นี่ครับมีป้ายน่าจะเป็นภาษามอญอยู่ นี่ครับข้ามฟาก2 บาท ชำระฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับ นี่ก็เป็นท่าเรือครับ นู่นสะพานพระราม4ครับแล้วก็นี่ฝั่งวัดสนามเหนือที่ข้ามมาครับ2 บาท นี่ครับเดินลงไป ครับนี่ก็มาถึงแล้วครับข้ามฟากสำเร็จนะฮะ ถึงเกาะเกร็ดนะครับ